มาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะลงสนามนัดที่ 2 ของรอบแรกพบกับศรีลังกานะครับโดยสตาฟโค้ชทีมไทยก็พร้อมที่จะส่งผู้เล่นสำรองและดาวรุ่งลงสนามบ้างครับ ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน 19 ปีชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 18 ที่จังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมนักตบลูกยางเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 19 ปีทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์อาเซียนทีมล่าสุดไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันเป็นเกมที่ 2 และได้ลงทำการฝึกซ้อมตามปกติที่ยิมเนเซียมเทศบาลนครนครราชสีมาเพื่อเตรียมทีมลงเล่นนัดที่ 2 รอบแรกสาย A พบกับศรีลังกาในช่วงเย็นวันนี้ โดยการฝึกซ้อมนั้นโค้ชชำนาญดอกไม้หัวหน้าโค้ชทีมไทยเน้นให้นักกีฬาได้ฝึกซ้อมในเรื่องของระบบการเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับรวมทั้งการเคลื่อนไหวไปยังตำแหน่งต่างๆหลังจากมองว่าเกมที่เหลือทีมไทยจะผ่านคู่แข่งได้ไม่ยากจึงเตรียมที่จะส่งผู้เล่นสำรองลงไปเล่นในสนามบ้างเพื่อไม่ให้คู่แข่งได้เห็นจุดเด่นของทีมไทยมากนัก
เราจะต้องใช้ ผู้เล่น แค่ไหนเราจะเล่นเพื่อให้ชนะอย่างเดียวแต่ว่าหมายความว่าเรายังไม่เปิดแผนการเล่นทั้งหมดของเราที่มีเราจะไม่ใช้ผู้เล่นที่ เต็มทีมของเราทั้งหมดในสนามแข่งจริงๆเพราะว่าผมประเมินแล้วว่า คู่แข่งแต่ละทีมที่เหลืออยู่เนี่ยก่อนที่จะพบกับญี่ปุ่นเนี่ยเราสามารถเอาอยู่โดยที่ไม่ต้องใช้ผู้เล่นหลักๆนะฮะ
ในส่วนของสถานการณ์ปัจจุบันของทีมไทยยังมีปัญหาการบาดเจ็บของคณิษฐาจวงจันทร์ผู้เล่นหัวเสาซึ่งเจ็บบริเวณหัวเข่าจากเกมชิงแชมป์อาเซียนและจะเข้าเอ็กซเรย์อีกครั้งที่โรงพยาบาลในวันนี้ก่อนจะพิจารณาอนุญาตให้ลงแข่งขันได้ สำหรับเกมวันนี้ทีมไทยจะลงสนามพบกับศรีลังกาในเวลา 18 นาฬิกาที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์จังหวัดนครราชสีมาซึ่งหากทีมไทยเอาชนะได้จะคว้าแชมป์สาย A ทันที Manit Phoomphaiboon ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน